สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Mickeymix Time นะครับทุกคนโอ้โห
Okay.
ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปรีวิวของเฟี้ยวนะครับทุกคนโอ้ยคือห่างหายการทำคลิปเนี่ยไปเกือบสองอาทิตย์อะคือไม่ได้อัพลงอะก็สาเหตุที่ผมห่างหายนะครับก็คือผมไปทำโปรเจกต์จบมาแล้วก็พอดีมันก็เริ่มงานพอดีอะมันก็เลยยุ่งๆนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มลงตัวแล้วก็เลยแบบกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับโอ้โห
Okay.
ก็ของที่ผมจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับก็คือของที่หายากมากๆเลยนะครับในเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยโอ้โหคือแบบแม่งหมดแม่งนู่นนี่นั่นคือแบบโอ้โหหาไม่ได้อะไปเป็นสิบสาขาก็ไม่มีอะโดยของชิ้นนั้นก็คือนี่โอ้โอเดงย่านั่นเองครับทุกคนโอ้โหขนมที่แบบแถมการ์ดดราก้อนบอลอะหายากจัดโดยผมมีอยู่ประมาณสี่ซองนี่แต่ผมอะจะแกะแค่สามจะเก็บไว้หนึ่งนะครับทุกคนโอ้โหเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อย
Okay.
ก็ไม่ต้องเสียเวลากันมากมายนะครับทุกคนไปรับชมกันเลยดีกว่าไปโอเคครับทุกคนก็มาเริ่มกันเลยดีกว่างั้นเราจะมาแกะดูว่าแม่งแกะยากไหมเนี่ยไอ้สติกเกอร์ตรงนี้เห็นเขาบอกว่าแกะยากมากเลยในเฟซอะแล้วแม่งมีพวกขโมยเว้ยโคตรเหี้ยเอาจริง <laughs> อุ้ยเหนียวอยู่นะแล้วแม่งเสียงดังด้วยพวกขโมยนะมึงอย่ามาขโมยนะเขาอยากที่จะเก็บสะสมนะไอ้พวกเวรแน่อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอแกะอีกสองซองโอ้โหแล้วก็แม่งยังน่ากลัวเลยนะต้องแกะแบบถนอมเผื่อมี เอส เอส อาร์ โอ้โหโหยมึงหวังสูงเนี่ยเมื่อกี้มีค่ะอ่าเราได้มาสามซองอะเดี๋ยวขนมเราจะมาโซยกันช่วงท้ายนะครับที่โอเคทุกคนก็แกะพวกตรงสติกเกอร์ออกมาละนี่สามอันเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะฮะตัดเลยอย่าตัดโยนการ์ดนะน้องๆ <laughs> ตัดสามอันไปเลยมาฮะเรามาเริ่มลุ้นที่ซองพิโคโลกันก่อนเลยนะพ่อของโกหังโอ้โหมาจะออกเป็นอะไรนะขอแบบ เอส เอส อาร์ คือลือเบิ่มๆอ่ะ นี่เฮ้ยไอ้นี่ที่มันสลับร่างได้อ๋อ ก็จะมีไอ้หมูตอนกับ ไอ้ตัวสลับร่างในซากาฟิเซอร์แล้วก็ซากาโงกุลปกติอ่ะ อันแรกผ่านไปนะฮะ ต่อไปเป็นหยำฉานะฮะ กระสอบทรายในตำนาน มา มีบุญได้ เอส เอส อาร์ ก็สุดละ ใบแรก เฮ้ยเอาเป็นพรรคพวกโกคูสู้กับเหล่ากีนิวนะฮะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งโอ้โหเป็นพี่โลนคุริลินแฟนของหมายเลขสิบแปด เฮ้ย อย่าเกลือดิโอ้โห แบบซองที่เก็บอาจจะเป็นแบบ เอ อาร์ นี้ มามามาเอาอีกเอาอีกฝึก เอาละฮะ สึกเฮ้ย เฮียได้รู้เฮ้ยได้รู้อันนี้แลปะ เยสฟิเตอร์แลกับ น้องโกฮังลูกพิโกโลเอ้ยไม่ใช่ลูกโกคูสิฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยได้แบบลุงลุงอ่ะเย็ดเค โหสวยงามมากเลยฮะพี่แย้ทองคำของเราโห แต่อันนี้ไม่ใช่แย้ทองคำอันนี้เป็นร่างปกติ ก็เนี่ยแหละการ์ดโอดินยา เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราจะไป ปิดแล้วก็กินขนมแบบชิวๆนะครับ
Okay.
ไป โอเคครับทุกคนก็มาเริ่มกินขนมมาเลยดีกว่าการ์ดแล้วก็นี่โอ้ยพี่แย่ โอ้ยอย่างนี้ก็สวย มากินขนมกันดีกว่า
Okay.
ผมอยากรู้ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนไงเพราะว่าเมื่อสามสิบปีก่อนผม ก็ไม่ทันอะ <laughs> ทันแต่อาจจะไม่ได้ซื้อนี่ โอ้โหยั่วน้ำลาย มาลองมัน ค่ายเดียวกับคาราด้าป่ะเพราะกลิ่นมันแบบคล้ายๆอ่ะแต่เนี่ยลองดู อืม อืม อืมก็อร่อยนะอร่อยจัดเลย อืม อืม อืมอร่อยว่ะน้องๆ อืม เนี่ยแล้วกูก็จะกินเพลินเหมือนกับไอ้คลิป อะไรวะ ตุ่มตามอ่ะ <laughs> เออถ้าเกิดใครไม่ดูก็กดไลค์ด้านบนได้เลยนะครับนี้โปรโมทหน่อยไอ้น้องๆอืม อืม โอเค อืม กุด <laughs> อร่อย อารมณ์เหมือนคาราดาแต่ ก็ไอเหี้ยมันคล้ายๆเอาจริงมันก็คล้ายๆแล้วมันก็อร่อย แต่ที่เมนหลักคือการ์ดในดราก้อนบอล เดี๋ยวอีกอันนึง เก็บไว้ก่อนเผื่อมี เอส เอส อาร์ นี่ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับผมช่อง Mickeymix Time นะครับทุกคนโอ้โห ก็เดี๋ยว จะพยายามอัพคลิปเรื่อยๆนะครับถ้าว่าง <laughs> งานก็สุดจัดประหลัดบอก <laughs> ก็ ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน
Okay.
อ่ะกินอีกลูกนึง ไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ